แดง สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านเลยนะคะ และวันนี้ก็มาเจอกับน้องตองเสรีไทยอีกแล้วนะคะ แน่นอนนะคะ วันนี้ต้อง มากับขวัญใจโตโยต้าเลยนะคะสำหรับพี่ๆที่กำลังมองหาโตโยต้าโฟวินนะคะ เครื่อง 2.8 Entry นะคะต้องมีมาให้แล้วนะคะ วันนี้นะคะก็อยู่กับคันนี้เลยนะคะ Toyota Revo Single Cab 2.8 Entry ปี 2022 ด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้ไมล์แค่ 29,000 เท่านั้นนะคะ การันตีเลยนะคะน้องไมล์แท้ไมล์น้อย 100%เลยนะคะ เดี๋ยวพามาชมในส่วนของ detail ภายนอกตัวรถและก็ภายในกันเลยนะคะ ว่าคันนี้นะคะ มีอะไรพิเศษมาบ้างนะคะอ่ะอย่างที่สังเกตเห็นได้ชัดเลยนะคะ คันนี้เป็นโฟวินติดคอกรั้วมาให้ด้วยนะคะ และคันนี้นะคะ ก็ต้องเสริมแหนบให้ด้วยค่ะ นี่มากันที่โฉมหน้ากันเลยนะคะ คันนี้นะคะก็ได้โฉมหน้าปีใหม่โฉมหน้า Entry โฉมหน้าหมูป่านั่นเองนะคะ ดวงไฟนะคะไม่มีคราบเหลืองเลยค่ะพี่ๆนี่ ใส่กิ้งเหมือนได้มือหนึ่งป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะคะ เป็นของแท้จากศูนย์กระจังหน้านะคะ ก็ของเดิมเลยฝากระโปรงนะคะ ก็ของเดิมเช่นเดียวกันนะคะ นี่ขอเสียงให้พี่ๆฟังกันชัดเจนเลยนะคะ และของน้องตองนะคะ ก็แต่งมาให้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของล้อแม็กยางออฟโรดซุ้มล้อบันไดด้านข้าง หรือว่ากันชนหลังนะคะ ของแต่งมูลค่ารวมๆแล้วเกือบ 50,000 บาทแต่งให้พี่ๆกันไปเลยฟรีๆเลยนะคะ อ่ะมากันที่ในส่วนของโฉมด้านข้างกันเลยนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ ตอนนี้ต้องแต่งซุ้มล้อมาให้แล้วนะคะ และก็เปลี่ยนยางใหม่ให้ด้วยเป็นยางออฟโรดนะคะแม็กลายลูกโม่นั่นเองค่ะ นี่ไฟเลี้ยวทับทิมนะคะด้านข้างนะคะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้ก็มาพร้อมกับคิ้วกันสาดให้ด้วยนะคะ นี่ก็บันไดข้างค่ะ ก็เป็นของใหม่เลยนะคะ นี่แข็งแรงทนทานมากเลยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายในการขึ้นลง เดี๋ยวเราชมในส่วนของภายนอกก่อนจะเข้าภายในกันก่อนนะคะซุ้มล้อหลังก็แต่งมาให้นะคะ นี่แล้วก็ได้คอกรั้วไปด้วยนะคะคันนี้ก็เป็น 4x4 ดิฟล็อกนั่นเองนะคะ มาในส่วนของด้านหลังค่ะ ในส่วนของด้านหลังคันนี้นะคะ ก็เป็นในส่วนของ กันชนหลังน้องตองก็แต่งมาให้นะคะ นี่เดี๋ยวให้ตากล้องของเราแพนให้ดูด้านในด้านหลังนะคะ คอกรั้วนะคะ ก็มีเหล็กกั้นมาให้นะคะ ตอนนี้สูงกี่ชั้นอ่ะ1 2ฮะ
10 ชั้นครึ่ง
นี่ ไม่ถึง1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ชั้นครึ่งนะคะ คอกรั้วคันนี้นะคะ ก็มีเหล็กกั้นมาให้ด้วยนะคะ สามารถวางของได้ทั้ง ด้านบนก็ได้นะคะ เดี๋ยวให้ดูช่วงล่างค่ะโฟวินของตองนะคะ มีแต่งมาให้นะคะ ในส่วนของนี้คันนี้ก็แต่งช่วงล่างมาให้แล้วนะคะ เราเสริมแหนบมาให้นะคะ6 แผ่นแล้วก็โช้ค1โช้ค2ต้น อันนี้นะคะนี่ด้านหลังนะคะ มียางอะไรให้ด้วยนะคะคันนี้ก็รับน้ำหนักได้อยู่ที่ไม่เกิน 3 ตันครึ่งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของภายในกันบ้างเลยค่ะ มาในส่วนของด้านในตัวรถกันก่อนเลยนะคะนี่ เดี๋ยวต้องสตาร์ทให้ดูกันเลยนะคะ อันนี้ <laughs> มันไม่เหมือนกันเหรอเดี๋ยวมันต้องแยกไปจุดไหน เกียร์ว่างไหม เดี๋ยวไป มาเลยนะคะนี่เราก็เปิดแอร์กันก่อนเลยนะคะ ตับได้ถึงนี้ มาเลยนะคะ ด้านในนะคะพวงมาลัยก็เป็น ก็มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะคะแอร์แบ็กคู่หน้า ให้ดูเลขไมล์เลยค่ะ คันนี้นะคะไมล์อยู่ที่ 29,988 เท่านั้นนะคะนี่เหมือนได้มือเดียวป้ายแดงเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะ ก็เป็นในส่วนของเกียร์ 6 สปีดนะคะคันนี้นะคะ แล้วก็หน้าจอก็เป็นได้ในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนนั่นเองนะคะ ด้านในนะคะนี่ม่านบังแดดนะคะ ยังไม่ได้แกะซีลเลยนะคะ ก็คือสภาพยังใหม่มากนะคะ ตรงนี้ก็เป็นช่องวางของนะคะ ดวงไฟนะคะ สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะฝ้าเพดานก็คือทำความสะอาดมาให้แล้วนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ก็จะได้ในส่วนของเบาะหนังสีดำไปนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็แอร์เย็นมากๆเลยนะคะ และในส่วนของตรงนี้ก็มีช่องเสียบไฟให้ด้วยนะคะ ก็ 12 โวลต์หรือว่า 120 วัตต์นะคะกำลังไฟตามปกติเหมือนรถคันอื่นๆทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับช่องวางของอเนกประสงค์นะคะ กระจกนะคะ ปรับไฟฟ้าได้ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะนี่สามารถปรับได้ทั้งสองฝั่งแล้วก็ควบคุมได้จากฝั่งคนขับเลยนะคะ ตัวนี้ก็ได้พวงกุญแจไป1ดอกนะคะ ไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ อยากจะบอกว่าตอนนี้จะเปิดได้ไหมคะมันหนักมากนะคะตัวนี้ <laughs> นอนจะเปิดถึงไม้พี่เพื่อน เอาอันนี้แล้วกันนะคะนี่นะคะฝากระโปรงนะคะ นี่ก็เป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเลยนะคะ สังเกตแม็กอาร์คเลยนะคะ เรียงกลมสวยทุกจุด หรือว่าในส่วนของจุดสำคัญเลยค่ะพี่ฝนนี่โลโก้ของโตโยต้าเลยนะคะ เป็นของเดิมจากศูนย์เลยนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับเลยนะคะ แล้วก็มีมาพร้อมกับแผ่นกันความร้อนมาด้วยนะคะ มาในส่วนของห้องเครื่องเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็ห้องเครื่องเดิมจากโรงงานจุดเต็มสียังมีให้พี่ๆดูอยู่ครบจุดเลยนะคะนี่ การันตีเลยนะคะ รถของเราไม่มีชนจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ การันตีเลยนะคะ แล้วก็ดูแลเครื่องเกียร์ให้ลูกค้าด้วยสำหรับลูกค้าคนใดที่สนใจในส่วนของคันนี้นะคะ Toyota Revo Single Cab 2.8 Entry ตัวนี้เป็น 4 Wheel นะคะ แถมคอกรั้วแล้วก็เสริมแหนบช่วงล่างจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยเลยนะคะ คันนี้ปี 2022 ไมล์ 29,000 เท่านั้นในราคา 589,000 บาทค่ะ ท่านใดที่สนใจก็โทรมาหาน้องตองได้เลยนะคะ 0611971474 ค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยและสวยนะคะ